ในยุคสมัยที่การลงทุนถูกกล่าวถึงและนิยมเป็นจำนวนมาก ผู้คนหลายวัยต่างให้ความสนใจในการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มในการลงทุนมีค่อนข้างมากจนเลือกไม่ถูก วันนี้ผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า CapitalBear กันครับ CapitalBear เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายและแลกเปลี่ยนออนไลน์ เช่น BinaryOption ตลาดหุ้น Forex และการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ ที่มีให้บริการทั้งในสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ โดย CapitalBear ได้รับรางวัลมากมายในปีที่ผ่านมา เป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มได้เป็นอย่างดี CapitalBear เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย เทรดง่าย ถอนไว และทำกำไรได้จริง มีตัวเลือกหลากหลายให้เราสามารถเลือกลงทุนได้อย่างอิสระ และจุดเด่นของแพลตฟอร์มนี้คือการเทรดแบบ Bridge เป็นการเทรดแบบระยะสั้นใช้เวลาในการตัดสินเพียง 5 วินาทีเท่านั้น เหมาะสำหรับนักเทรดที่ชอบกลยุทธ์ในการซื้อขายแบบถี่ๆและใช้เวลาน้อย โดยอาศัยประโยชน์จากความผันผวนในระยะเวลาสั้นๆ และที่สำคัญคือให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการเทรดทั่วไปถึง 95%ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงให้ความสนใจกับแพลตฟอร์มนี้กันแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันครับ